ง,พพง,พง้อมาจากพี่น้องมากินเฟอร์หรือว่ากินนาแกล้งร่อนน้ำกันสาวลาวทักท้ายสบายดีพี่น้องพองไปสู้คู่สู้คนมาด้อพี่น้องมากินเฟอร์หรือว่ากินร่อนเนาะแกล้งร่อนน้ำกันเป็นตาแซ่แพงพี่น้องจักว่าแกล้งร่อนจจกว่าเฟอร์ รวมผสมกันวะซันซ่าถ้วยบ้าไงสิบมั้งค่ะอืมแซ่บบีบมะนาวสิก่ะ มาได้พี่นอ้องป้องปายสุขูสุขคนมากินน้ำกันเอาโบโลซาลงมือแล้วเนดะ้คจับ สลัดคุยกับอาจเจวสุกี้จเจวสุกี้กับนี่ก็เห็ดเองพี่น้องนึกก็ะเอ็นเปื่อย กรอบคร,ร,รับสลัดกรอบกรอบคุยแจวสุกี้ คุยอะเจลสุกี้ฉันว่าแซ่บแพงพี่น้อง Kuang lagi ni agak sep sep Situ je lah นาะพี่น้องสัตวมาห้าในอจันทุก,กัสิขอโจไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าจะออกไปสวนแล้วคลิปหน้าจันซุกจะมารีวิวสวนให้พี่พีน้องๆได้ฮับเบิงฮับซุ้มสำหรับวันนี้จันทุกขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทือหนาสำหรับเทือนี้สบายดี